สามวิธีเก็บมะนาวสดเอาไว้กินได้นานเป็นปีแล้วก็เป็นเดือนเลยนะคะ ช่วงนี้นี่มะนาวถูกมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนเนาะมาค่ะ เดี๋ยววันนี้แค่เลได้มะนาวมาประมาณหนึ่งโลนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเก็บกัน เพราะว่าทำกินครั้งเดียวมันไม่หมดนะคะ แล้วก็ถ้าเก็บธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเหลืองเสียหมดเนาะมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บกันเลยค่ะ วิธีแรกนะคะ แค่เลจะใช้ถุงแบบนี้ค่ะ ถุงร้อนหรือว่าถุงเย็นก็ได้นะคะ ใส่มะนาวลงไปค่ะ แล้วก็ทำการใช้ยางวงผูกนะคะ เพื่อป้องกันผิวเอ่อน้ำมันจากผิวมะนาวละเหยนะคะ มัดเป็นลูกๆแบบนี้เลยค่ะ แบบในคลิปวิดีโอเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำไปเก็บไว้ในช่องแช่ผักช่องธรรมดาในตู้เย็น อยู่ได้นาน สาม เดือนเลยค่ะ วิธีที่สองนะคะ เราจะใช้กระดาษเปล่าค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะ นำมาห่อลูกมะนาวแบบนี้เลยค่ะ ห่อให้มิดชิดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ยางวงนะคะนี่ค่ะ มัดสักหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้กระดาษหลุดเนาะ จากนั้นก็นำไปใส่ไว้ในกล่องพลาสติกได้เลยค่ะ ใส่ไว้ในกล่องแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย และนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นในช่องผักธรรมดา อยู่ได้นานถึงกับสามเดือนเลยค่ะ วิธีที่สาม แค่เลจะใช้แรปห่ออาหารนะคะ หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเนาะ ห่อมะนาวให้มิดชิดแบบนี้ค่ะ ที่เราห่อนะคะ ก็เพราะว่าป้องกันน้ำมันจากผิวมะนาวออกนะคะ จะทำให้เราเก็บมะนาวได้นานนั่นเองค่ะ ใช้แรปห่อให้เรียบร้อยนะคะ วิธีนี้นะคะเหมาะมากเลยสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าหามะนาวทานยากเนาะ วิธีนี้เราจะเก็บให้อยู่ได้นานถึงกับหนึ่งปีเลยค่ะ ใส่กล่องให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝานำไปแช่ไว้ในตู้เย็นในช่องฟรีซเลยนะคะ อยู่ได้นานเป็นปีเลย วิธีการนำออกมาใช้เราก็หยิบมะนาวออกมาแล้วก็ตั้งพักไว้ให้เขาหายเย็นก่อนนะคะ แล้วถึงจะนำมาบีบใส่อาหารค่ะ นี่ค่ะ วิธีนี้นะคะอยู่ได้นานสามเดือน แล้วก็วิธีที่ว่าใส่ถุงร้อนนะคะ นี่ค่ะ วิธีนี้ก็อยู่ได้นานสามเดือนนะคะ ค่ะ ก็เป็นสามวิธีการเก็บมะนาวให้อยู่ได้นาน เอาไว้กินนานๆง่ายๆนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ